ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับหรือเพื่อนๆแฟนๆมหาเวทย์ผนึกมารที่ผ่านกันมาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กับสกู๊ปสั้นๆนะครับกับ10นักคุณไสยนะครับที่มาจากอดีตเมื่อ600ปีก่อนนะครับว่ามีใครกันบ้างและมีอาคมอะไรและมีจุดประสงค์อะไรในการเข้าร่วมเกมคัดออกที่เคนจาคุมันสร้างขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเกมคัดออกนี้เป็นศูนย์รวมของพวกที่เคยดีลงานและเซ็นสัญญากับเคนจาคุเมื่อในสมัยอดีตเมื่อกี่ปีกี่ปีก็ว่าไปนะครับ จึงไม่แปลกเลยนะครับที่จะมีนักคุณไสยในอดีตนะเรามาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างนะครับและพวกเขาเหล่านี้จะมีพลังอาคมอะไรเนี่ยและมีจุดประสงค์อะไรกันที่จะต้องมาเข้าร่วมเกณฑ์คัดออกนี้คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะรวมหมดไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น600ปีหรือ1000ปีหรือว่าอย่างใกล้ๆก็สักประมาณ100กว่าปีก็จะมายัดรวมในคลิปนี้กันเลยนะครับเราจะไปเริ่มที่คนที่10ที่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกันก็คือนางฟ้านะครับเขาเป็นนักคุณไสยที่มาจากเมื่อ 1,000 ปีก่อนนะครับยุคสมัยประมาณเฮอันเลยนะและจุดประสงค์ที่มานี่คือเขามาตามร้านตามเช็ดสุคุนะนะครับเป็นจุดประสงค์ที่เขาเข้าร่วมเกณฑ์คัดสรรนี้นะครับเรามาดูกันทางด้านพลังและความสามารถและอาคมของเขาดีกว่านะครับว่ามีอะไรเป็นมายังไงกันบ้างนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนางฟ้าเขาอาศัยอยู่ในร่างของฮานะคุรุสึนะครับแต่ว่าจะเป็นคนละคนกันนะครับนางฟ้าก็คือนางฟ้าฮานะก็คือฮานะ แต่จะมี2จิตวิญญาณเนี่ยอาศัยอยู่ในร่างเดียวกันคล้ายๆกับตัวเคสของยูจิกับสุคุนะนั่นแหละครับแต่ข้อแตกต่างของนางฟ้ากับสุคุนะก็คือตัวสุคุนะเนี่ยมันจะสามารถสลับตัวกับยูจิได้และสามารถควบคุมได้เมื่อที่ยูจิใจแตกหรือว่าจิตใจอ่อนแอนะครับก็จะสามารถสลับตัวกลับมาได้นะแต่กลับกันเนี่ยนางฟ้าเนี่ยจะไม่สามารถสลับตัวได้หรือว่าสลับวิญญาณขึ้นมาได้นะครับหรือจะไม่สามารถควบคุมเหมือนสุคุนะได้ฮานะคุรุสึเนี่ยจะเป็นคนควบคุมร่างกายเองนะครับส่วนนางฟ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนเพื่อนบ้านคอยอาศัยอยู่ในร่างเดียวกันนะครับและจะคอยมอบพลังให้แทนและนางฟ้าเนี่ยมีพลังอาคมเกี่ยวกับการชำระล้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการชำระล้างอาคมหรือว่าชำระล้างวัตถุต้องสาปก็สามารถชำระล้างได้หมดซึ่งมันมีประโยชน์มากๆในภาคเกมคัดสรรนี้นะครับพวกยูจิกับเมกุมิเนี่ยต้องการตัวนางฟ้ามากๆเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะโกโจซาโตรุเนี่ยถูกผนึกไว้อยู่ในผนึกโกคุมงเคียวนะครับและตัวนางฟ้าเนี่ยเป็นทางออกสำหรับการช่วยตัวโกโจซาโตรุเลยนะครับ อาคมนี้มันจะสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นะครับคือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ปัดเป่าได้หมดเลยแม้กระทั่งตัวของสุคุนะนะครับและตัวของสุคุนะเนี่ยคงไม่ต้องถามไม่ต้องสืบกันเลยนะครับแค่ดูจากหน้ามันเนี่ยก็บอกยี่ห้อถึงความชั่วแล้วนะครับอาคมนี้เนี่ยก็ใช้ได้ผลกับตัวสุคุนะด้วยนะครับถ้าไม่รวมการเล่นสกปรกและต่อฮาแลของสุคุนะเนี่ยโดยการทำท่าทีว่าเมกุมิกลับมาแล้วจะกอดฮานะนะครับแล้วฮานะเนี่ยก็เสือกเชื่อนะครับแล้วก็เลยโดนซะ อย่างที่บอกไปข้างต้นครับว่าตัวนางฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมร่างได้นะครับสภาพเลยเป็นอย่างที่เห็นกันถ้าฮานะไม่ติดนะมึง ความในใจเยอะไปหน่อยครับโทษทีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาคมของตัวนางฟ้านะคนที่9ก็คือคาชิโมะฮาจิเมะนะครับโดยเขาเป็นคนจากยุคในอดีตเมื่อ400ปีก่อนนะครับที่เคยเดียวงานกับเคนจาคุที่จะเข้าร่วมเกมคัดออกนี้นะครับ และจุดประสงค์ในการเข้าร่วมเกมคัดออกนี้ก็คือ เขาต้องการที่จะสู้กับสุคุนะแบบเร้ามากๆเลยแหละ แถมในช่วงที่ก่อนสู้กับฮาคารินะเขาเป็นผู้เล่นในเกมที่มีคะแนนเยอะมากๆเลยนะครับ และได้ต่อสู้ได้เข่นฆ่าผู้คนมากมายเลยนะครับ โดยเขานั้นต้องการที่จะหาผู้ต่อสู้ที่พอจะให้สูสีกับเขานะครับ หรือสมน้ำสมเนื้อบ้างชนะมาโดยตลอดมันก็เบื่อนะคือตั้งแต่ไอฮาจิเมะมันเปิดตัวออกมาเนี่ยอาจารย์เขาตั้งใจที่จะให้คนอ่านอย่างเราๆเนี่ยคิดไว้กันก่อนเลยว่าไอ้นี่มัน เก่งเก่งแบบเก่งเลยอะพอเขาได้มาเกมคัดสรรเนี่ยจริงอยู่นะครับที่เขาเป็นนักคุณไสยเมื่อในอดีตแต่ใช่ว่าเขาจะมาโดยร่างแก่หงำงอกนะครับคือเคนจาคุเนี่ยมันเตรียมร่างของหนุ่มน้อยหน้ามนไว้ให้แล้วนะครับเขาเลยหน้าหล่ออย่างที่เราเห็นกันนะครับส่วนใครที่อยากรู้เรื่องของเขามากกว่านี้นะครับสามารถย้อนดูได้ในคลิปโปรไฟล์ตัวละครฮาจิเมะเลยนะครับผมเคยทำไว้แล้วนะครับก็สามารถย้อนดูได้เลยครับเรามาดูกันที่ส่วนพลังของฮาจิเมะกันดีกว่าครับพลังอาคมหรือว่าเทคนิคโดยกำเนิดของเขาเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะครับแต่รู้ว่าตัวฮาจิเมะเนี่ยมันจะสามารถใช้เทคนิคโดยกำเนิดได้แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเขาแง้มมาอย่างนี้แล้วเนี่ยว่ามันจะต้องเก็บของไว้โชว์กับตอนที่สู้กับสุคุนะอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเทคนิคโดยกำเนิดของเขาจากที่ผมดูทรงแล้วคาดการณ์ว่าเนี่ยอาคมของฮาจิเมะหรือว่าเทคนิคโดยกำเนิดของเขาเนี่ยน่าจะเป็นการเกี่ยวข้องกับสายฟ้าหรือไม่ก็กระแสไฟฟ้านะครับซึ่งมันไม่น่าจะหนีจากนี้นะครับผมว่าส่วนพลังคำสาปของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากผู้ใช้คุณไสยโดยทั่วไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ปกติแล้วพลังคำสาปเนี่ยมันจะใช้ในการเสริมความแข็งแกร่งในการโจมตีนะครับหรือไม่ก็ใช้ในการป้องกันในการโจมตีหรือใช้เสริมแกร่งให้กับร่างกายนะครับหรือยกตัวอย่างในส่วนของการโจมตีนะเช่นฮาคาริก็ได้ครับที่อัดพลังงานคำสาปเนี่ยในการโจมตีใส่ไอ้ชาวเบอร์นาร์ดนะครับจนร้องจากเลยนะครับว่าพลังงานคำสาปของเจ้าหมอนี่เนี่ยมันเป็นเนื้อที่หยาบกระด้านมากๆแต่ตัวฮาจิเมะคงเนี่ยเขาจะพิเศษใส่ไข่มากกว่านั้นนะครับเขาจะสามารถใช้ในการเสริมการโจมตีก็ได้หรือว่าเสริมการแข็งแกร่งก็ได้หรือว่าเสริมร่างกายก็ได้หรือใช้มันในการป้องกันก็ยังได้เลยนะครับแต่ที่แตกต่างออกไปก็คือมันจะมีกระแสไฟฟ้าติดขี้มาในการโจมตีด้วยนะครับและมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับที่จะป้องกันการโจมตีของฮาจิเมะคุงได้นะครับถ้าไม่โดนพลังงานคำสาปปกติเล่นงานเนี่ยก็โดนกระแสไฟฟ้าเนี่ยล่อหน้าอยู่ดีนะครับคือสรุปสั้นๆเนี่ยคือถ้าคุณบล็อกอันใดอันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะโดนอันใดอันหนึ่งเล่นงานอยู่ดีนะครับถ้าบล็อกคำสาปเนี่ยก็โดนกระแสไฟฟ้าเล่นถ้าบล็อกกระแสไฟฟ้าได้ก็โดนพลังงานคำสาปเล่นส่วนคนที่8ก็คือเทนเกนนะครับหรือว่าท่านเทนเกนของพวกเราเองเทนเกนเนี่ยเขาเปรียบเสมือนพระเจ้าที่สร้างโลกคุณไสยขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะครับและเทนเกนเนี่ยเขาอยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยของนารานะครับเป็นยุคสมัยก่อนที่จะเข้ายุคสมัยเฮอันนะครับอายุก็จะราวๆประมาณ1000ปีกว่าๆแน่นอนแหละครับอาคมหรือเทคนิคโดยกำเนิดของเทนเกนก็คือความเป็นอมตะนะครับก็คือ never die เลยนะแต่ถึงมันจะ never die ก็จริงอยู่นะครับแต่ร่างกายของมันเนี่ยก็มีการเสื่อมสภาพเป็นเหมือนกันนะครับโดยทุกๆ500ปีเนี่ยเทนเกนเนี่ยจะต้องหลอมรวมกับเซโชไทนะครับหรือผู้หล่อเลี้ยงดวงดาวทั้ง6นะครับแต่ถ้าถามว่าจะไม่หลอมรวมได้ไหมทำไมต้องหลอมรวมไม่ทำไม่ได้เหรอเอาจริงมันก็ได้แหละครับแต่ร่างกายของเทนเกนเนี่ยมันจะเกิดวิวัฒนาการหรือว่า awaken ขึ้นนะครับจนสารรูปเนี่ยไม่ต่างจากคำสาปเลยนั่นแหละเดิมทีเนี่ยเทนเกนเนี่ยก็เป็นมนุษย์นั่นแหละครับเขาเนี่ยแค่เกิดมีอาคมอมตะขึ้นมาแค่นั้นเองครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยร่างกายมันก็เกิดเสื่อมสภาพใช่ไหมล่ะเลยต้องทำการหลอมรวมกับร่างไซโชไทนะครับเข้ามารวมด้วยและเทนเกนเนี่ยเขาก็ถนัดหรือว่าเป็น master ในเรื่องของการสร้าง barrier เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง barrier หรือปลดล็อก barrier เนี่ยเขาก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับคือร่างกายของเทนเกนเนี่ยที่ผมได้เห็นอาจารย์เจเกแกเขียนมาเนี่ยคือเป็นผู้หญิงนะครับ ในสมัยช่วงยุคนาราเนาะเรียกได้ว่าเจ๊แกเนี่ยเช้งกระเดะมากๆแล้วก็ปังมากนะครับเต็มร้อยเลยโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันออกมาเวนี้แล้วเนี่ยเทนเกนเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับส่วนคนที่ 7 ที่มาจากยุคในสมัยอดีตก็คือโจโซกับเหล่าพี่น้องคันคำสาปของพวกเขานะครับที่มีอายุราวๆมากว่า150 ปีนะครับ ส่วนผู้ที่สร้างคันคำสาปขึ้นมาเนี่ยหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแผ่นภาพมรณะก็คือเคนจาคุเองจ้าผลงานของเคนจาคุเองครับและตัวเคนจาคุเนี่ยเขาทำเรื่องระยำระยำมามากมายเลยนะครับตอนอยู่ร่างของโนริโตชิคาโมะเนี่ยและหลักการของการสร้างคันคำสาปก็คือโดยการที่จะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่สามารถตั้งครรภ์ลูกของคำสาปได้นะครับและให้กำเนิดมันออกมาได้เนี่ยเคนจาคุเลยไม่รีรอที่จะทดลองซะเลยนะครับโดยการที่จะทำการตั้งครรภ์9ครั้งนะครับแล้วก็ทำแท้ง9ครั้งและการที่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดเป็นวัตถุต้องสาปทั้ง9ชิ้นนะครับและมันไม่สามารถที่จะทำลายได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะไปฟังรายละเอียดเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปย้อนฟังได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมเคยทำไว้แล้วนะครับกับพี่น้องคันคำสาปนะครับอาคมของพวกโจโซเนี่ยมันก็ไม่หนีจากโนริโตชิมากหรอกครับก็จะเป็นการควบคุมเลือดนั่นแหละครับแต่เป็นการควบคุมเลือดที่โหดมากๆเลยนะโดยปกติแล้วคนเราเนี่ยเลือดมันจะมีจำกัดในการใช้งานใช่ไหมใช้แต่ละทีเนี่ยก็ต้องคิดหน้าคิดหลังนะครับเกรงว่าเลือดจะหมดตัวคือถ้าเลือดหมดตัวคือเนี่ยคือตายสถานเดียวเลยครับแต่โชโซเนี่ยเป็นคันคำสาปนะครับแต่ถ้าเลือดเขาหมดตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาที่เขาจะตายนะครับก็คือเขาก็ไม่ตายไงเพราะเขาคือคันคำสาปและแถมโจโซเนี่ยที่มันโกงมากๆก็คือเขาใช้เลือดได้แบบเลือดไม่จำกัดเลยนะครับและปัจจุบันเนี่ยก็มีอัปเดตที่โจโซเนี่ยสามารถใช้ความสามารถจากเลือดจากพี่น้องที่เคยตายไปแล้วพวกเคจิสุอะไรอย่างเงี้ยเอโซเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะพวกเลือดเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยนะครับและคนที่ 6 ก็คืออุโระ ทาราโกะนะครับโดยเจ๊อุโระ ทาราโกะเนี่ยก็เป็นนักคุณไสยในอดีตนะครับที่เคยดีลงานแล้วก็รับคำเชิญจากเคนจาคุเมื่อในอดีตนะครับและตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเธอเป็นหัวหน้าของนักฆ่าในตระกูลฟูจิวาระอีกด้วยนะครับ ผมคาดว่าในวัยเด็กของอุโระ ทาราโกะเนี่ยน่าจะต้องบัดซบแน่ๆเลยครับแล้วก็โดนเลี้ยงมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเลยทำให้เธอเนี่ยมีปมกับตระกูลฟูจิวาระนะครับและจุดประสงค์ของเธอในการเข้าเกมคัดออกนี้ก็จากที่ผมได้อ่านแล้วก็จับใจความมาเนี่ย คือเขาตอบรับคำเชิญของเคนจาคุเพราะจะได้เข้าสู่ช่วงชีวิตที่2ของทาราโกะนะครับคือทาราโกะเนี่ยเขาอาจจะเบื่อหน่ายนะครับก็เลยรับคำเชิญของเคนจาคุนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับจากที่ผมได้อ่านแล้วพยายามทำความเข้าใจกับมันนะครับและอาคมของอุโระ ทาราโกะก็คือการควบคุมท้องฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการจับพื้นที่สะบัดแล้วก็ทำให้พื้นที่เนี่ยมันบิดพลิ้วได้นะครับยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเลยก็ยูตะต่อยไปนะครับแล้วอุโระ ทาราโกะเนี่ยเธอก็ได้สะบัดพื้นที่นะครับทำให้พื้นที่มันบิดบิ้วเนี่ยหมัดของยูตะเนี่ยก็จะโจมตีไปไม่โดนตัวของอุโระ ทาราโกะนะครับแต่มันจะไม่มีผลข้างเคียงกับร่างกายของคู่ต่อสู้เลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการใช้มันในการบิดเบียนมิติเพื่อหลบหนีจากการโจมตีก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับและเธอเนี่ยยังสามารถทำให้อากาศบางส่วนเนี่ยกลายเป็นพื้นผิวแถมเธอยังสามารถดึงพื้นผิวตรงนั้นเนี่ยออกมาได้ด้วยนะครับก็จะเป็นการควบคุมท้องฟ้าแบบว่าอย่างแท้จริงเลยนะครับก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะคนที่5ที่มาจากยุคในสมัยอดีตก็คือเคนจาคุนะครับ และตัวผมเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากยุคของเฮอันนะครับอยู่มานานๆพอกับสุคุนะเลยแหละโดยตัวของเคนจาคุเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเหมือนกับสมองนะครับที่ไปสิงผู้คนคนนั้นคนนี้แล้วก็ยึดร่างมาทำเรื่องระยำระยำนะครับไม่เพียงแต่ยึดร่างมาเท่านั้นนะครับเมื่อยึดร่างมาแล้วเนี่ยแม้กระทั่งความทรงจำเนี่ยและความสามารถของร่างกายที่มันสิงอยู่เนี่ยก็สามารถใช้ได้หรือว่ารับรู้ได้เช่นกันนะครับแต่มันมีความเจ๋งมากๆของมันอยู่นะครับเช่นสมมติเคนจาคุเนี่ยมันเบื่อร่างนี้แล้วใช่ไหมครับอ่ะกูย้ายดีกว่าอย่างเงี้ยพอย้ายไปใหม่ปุ๊บเนี่ยก็จะได้ความสามารถจากร่างเก่ามาด้วยนะครับและถ้าร่างใหม่เนี่ยมันมีพลังใหม่อีกเนี่ยก็จะได้ความสามารถจากร่างใหม่มาด้วยนะครับเรียกได้ว่าสุดตีนจริงๆกับเคนจาคุนะครับมันก็ได้ไปสิงร่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโนริโตชิคาโมะคนในตระกูลคาโมะเนี่ยที่ทำแต่เรื่องระยำนะครับเมื่อมันไปสิงอยู่เนี่ยไม่ว่าจะสร้างแผ่นภาพมรณะทำนู่นทำนี่นะครับจนได้รับการขนานนามว่าเป็นคนที่ระยำที่สุดในตระกูลคาโมะเลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นแม่ยูจิเนี่ยมันก็ไปมาแล้วนะครับแถมได้พลังในการต้านแรงโน้มถ่วงมาอีกต่างหากนะครับและมันก็นำมาใช้ในการสู้กับยูกินะครับคือยูกิเธอเนี่ยซวยสุดๆเลยนะครับและมารับจบด้วยร่างของเกโทซึกุรุนะครับและความสามารถของไอ้เจ้าเคนจาคุหรือว่าอาคมเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะรู้ได้อย่างแน่ชัดนะครับเพราะว่ามันเอาแต่ใช้ความสามารถของภาชนะที่มันได้เคยมาสิงอยู่นะครับหรือภาชนะก่อนๆที่มันเคยสิงนั่นแหละแต่ผมมั่นใจได้เลยว่าการกางอาณาเขตเนี่ยตอนสู้กับยูกิทัตสึคุโมะเนี่ยที่เป็นอาณาเขตแบบเปิดนั้นนั่นแหละอาณาเขตนั้นน่ะมันจะต้องเป็นอาณาเขตของเคนจาคุอย่างแน่ๆนะครับเพราะผมคาดว่าเกะโทซึกุรุเนี่ยน่าจะไม่มีอาณาเขตหรอกครับผมเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่ามันจะเป็นอาณาเขตของเคนจาคุเนาะแต่เราก็ต้องรอเปิดเผยมาในภายภาคหน้ากันอีกทีนั่นแหละครับว่ามันจะเป็นอาณาเขตของเคนจาคุหรือเปล่านะและคนที่4ที่ได้มาจากยุคสมัยอดีตก็คือริวนะครับเขาเป็นนักคุณไสยในอดีตที่ชีวิตของเขาในอดีตนั้นริวเนี่ยเขาได้ต่อสู้กับผู้คนที่แข็งแกร่งมามากมายเลยนะครับแถมได้เจอสาวๆที่หน้าบึ้มมากมายด้วยแต่ในอดีตของเขาเมื่อก่อนเนี่ยก็ดูดีมากกว่าที่จะน่าเศร้าใช่ไหมล่ะครับแต่บางอย่างเนี่ยที่เขารู้สึกว่ามันเสี้ยนกับรสชาติของของหวานที่มันขาดหายไปนะครับแต่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยได้ลิ้มลองกับของหวานชิ้นนั้นนะครับเขาก็เคยลิ้มลองนะครับแต่ว่ามันกินไม่อิ่มนี่สิก็คือผู้ต่อสู้เนี่ยสู้เขาไม่ไหวนะครับถึงมันจะมีพลังที่เจ๋งก็จริงนะครับแต่มันสู้ริวไม่ได้นะครับมันก็เลยไม่อิ่มนั่นเองแต่เมื่อมาเจอกับอาคุสึยูตะเนี่ยมึงได้กินอิ่มแน่เลยริวงานนี้มึงไม่ต้องห่วงคือริวเนี่ยเขามีฉายาว่าชายผู้มีพลังงานคำสาปเยอะที่สุดเลยนะครับแม่ก็เข้าใจตั้งฉายาให้มันเนาะมันก็คงจะเยอะจริงๆแหละเนาะในตอนนั้นนะและจุดประสงค์ที่เขาได้เข้าร่วมเกณฑ์คัดออกนี้ก็คือเขาต้องการที่จะหาการต่อสู้ที่รสชาติหอมหวานเหมือนดั่งได้กินของหวานนั่นแหละแต่ในความหมายของของหวานเนี่ยไม่ใช่ผู้ต่อสู้ที่แบบกินนิ่มอะไรอย่างนี้นะครับแต่จะเป็นการที่เขาอยากเจอผู้ต่อสู้ที่แบบว่าสุดตีนเหมือนกันนะครับและกระหายในการต่อสู้นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่เขาได้เซ็นสัญญาล่วงหน้าไว้กับเคนจาคุนะครับว่าจะเข้าร่วมเกมคัดสรรเนาะและพลังอาคมของเขาเนี่ยคืออย่างนี้ครับ ผมก็เห็นมันใช้อยู่แค่ท่าเดียวนะครับในการโจมตีอ่ะก็คือท่า Nice Blast นะครับจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังลำแสงออกมาจากผมของเขานะครับโดยเขาจะจัดทรงผมเนี่ยให้เหมือนกับทรงกระบอกปืนนะครับนั่นแหละทรงผมมันเนี่ยก็ขัดใจกับผมมากๆเลยนะครับแต่ท่านี้เนี่ยมันแรงมากๆเลยนะคนที่3ที่ได้มาจากยุคสมัยอดีตก็คือโยโรสุนะครับเป็นนักคุณไสยที่มาจากยุคสมัยเดียวกับซูฮนะเลยนะครับก็คือยุคสมัยเฮอันเลยนะและในปัจจุบันเนี่ยเธอได้ยึดร่างของพี่สาวเมกุมินะครับก็คือฟูชิงโรทัตสึมิกิไปนะครับอ๋อขอเสริมไว้นิดนึงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถทำแบบซูคุนะได้นะครับก็คือจะเป็นการสลับตัวนะครับแป๊บๆสลับมาซูคุนะแป๊บๆสลับมายูจินะครับคือมันจะไม่สามารถสลับกลับไปกลับมาได้นะครับในส่วนนี้นะแต่ส่วนมากของการสลับเนี่ยก็คือมันจะเป็นการยึดร่างไปเลยนะครับแบบเดียวกับของโยโรสุกับฮาจิเมะนั่นแหละก็จะเป็นการยึดไปเลยโดยสิ้นเชิงนะครับโดยร่างต้นเนี่ยจะไม่สามารถยึดกลับมาได้นะครับก็เนื่องจากซูคุนะเนี่ยมันเชี่ยวชาญในเรื่องของวิญญาณนะครับมันก็เลยสามารถทำอย่างนั้นได้นะในอดีตเนี่ยโยโรสุเขาเป็นชีเปลือยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยที่จะต้องไปรับของเซ่นไหว้นั่นแหละแถมโยโรสุเธอนั้นน่ะจะไปทั้งสภาพชีเปลือยอย่างนั้นเลยนะครับคนใช้ของเธอเนี่ยก็เลยขอให้อย่างน้อยเนี่ยเธอเนี่ยใส่เสื้อคลุมไว้หน่อยก็ได้เดี๋ยวเมะเขาไปทำเนี่ยมันจะติดเรทเอานะครับโยโรสุก็เลยใส่แบบว่าใส่ไม่ได้รัดกุมมากคือใส่ให้พอให้รู้แค่ว่ากูใส่มานะอะไรอย่างนี้นะครับอารมณ์ของโยโรสุตอนนั้นก็จะประมาณว่าก็ได้ก็ได้เซาซีจังนะครับ คือร้อนไม่ไหวแหละสังเกตได้นะครับแล้วโยโรสุเนี่ยเธอเกิดความรักขึ้นมาในใจฉันนะครับแบบว่าเปล่งประกายในหัวใจดวงน้อยๆของเธอนิดๆนะครับที่เก็บความในใจไว้มาเนิ่นนานนะครับตั้งแต่ยุคสมัยเออันเลยนะเธอนั้นได้แอบรักสุคุนะยันปัจจุบันเลยนะครับและเมื่อโยโรสุต่อสู้กับสุคุนะไปเนี่ยเธอนั้นได้ขอให้สุคุนะแต่งงานกับเธอนะครับและให้ขอมาอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับคือกลัวสุคุนะมันจะไม่มีชู้ก็ไม่วายนะครับผมก็ไม่อาจเข้าถึงความรักของสองคนนี้ได้นะครับเรามาดูกันที่พลังกันก่อนดีกว่านะครับว่าเขามีพลังอะไรกันนะ คือโยโรสุเนี่ยเธอมีความสามารถในการสร้างทุกอย่างเลยครับแต่ขึ้นอยู่กับเธอนะครับในการสร้างของนั้นๆนะครับและการสร้างของเธอนั้นจะต้องเริ่มใหม่จากศูนย์เลยนะครับและเธอเนี่ยสามารถสร้างมันได้ก็ต่อเมื่อเธอเนี่ยบรรลุในสิ่งนั้นๆนะครับและมีความเข้าใจกับสิ่งนั้นๆอย่างแท้จริงนะครับเธอถึงจะสามารถสร้างได้แต่ว่าใช่ว่าโยโรสุจะสามารถสร้างได้ทุกอย่างนะครับมันก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าเธอนั้นจะไม่สามารถสร้างอาวุธไสยเวทได้นะครับคือเครื่องมือไสยเวทเนี่ยเธอจะไม่สามารถสร้างมันได้นะแต่ว่าเธอเนี่ยจะสร้างอาวุธในการโจมตีของเธอน่ะได้นะครับที่ไม่ใช่อาวุธไสยเวทนั่นแหละหวังว่าจะไม่งงและพลังอาคมของโยโรสุหรือว่าพลังของโยโรสุเนี่ยมันก็จะมีหลักการอยู่นะครับสำหรับอาคมของโยโรสุแล้วมันจะเป็นการพัฒนาการมาจากโลหะที่ละลายจนเหลวเนี่ยและสร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับโดยการที่จะไปใส่แม่พิมพ์ดาบหรือว่าแม่พิมพ์ประแจแม่พิมพ์แสลงอะไรก็ว่าไปนะครับและจากโลหะของเหลวๆนั้นน่ะมันจะกลายมาเป็นของแข็งขึ้นมาในทันทีแล้วก็มันก็จะคงที่มากกว่าตอนเป็นของเหลวนะครับก็จะประมาณนั้นนะสำหรับหลักการของอาคมโยโรสุแต่ปริมาตรของโลหะที่ได้มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับจากตอนแรกเนี่ยที่มี7เซนใช่มันจะสามารถเพิ่มมาเป็น10เซนได้ในภายหลังนะครับแต่มันก็คงยังจะเป็นโลหะอยู่นะครับส่วนคนที่2เนี่ยที่ได้มีการมาจากในยุคสมัยอดีตเนี่ยก็คืออุรามุเมะนะครับโดยเขาเนี่ยมาจากยุคสมัยในอดีตเมื่อนานมาแล้วนะครับและเป็นยุคเดียวกันกับลูกพี่ของเขานะครับก็คือลูกพี่ซุคุนะของเขานั่นเองโดยเขาได้มาจากยุคในสมัยเฮอันนะครับ เป็นขี้ข้าของสุคุนะเลยก็ว่าได้นะครับแล้วเขายังเป็นคนที่ลึกลับมากๆเลยนะครับและในช่วง flashback อดีตของโยโรสุเนี่ยเราจะไม่เห็นอาจารย์แกวาดหน้าอกของอุราเมะเลยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะมีหน่อยๆนะตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบเพศที่แน่ชัดของอุราเมะได้นะครับว่าเขาน่ะหรือเธอเนี่ยเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงนะครับแต่เป็นชายเป็นหญิงมันจะไม่สำคัญหรอกและอุราเมะเนี่ยเขายังรู้จักกับเคนจาคุเมื่อนานมาแล้วนะครับตั้งแต่ในยุคสมัยอดีตเลยก็ว่าได้นะครับและช่วงต้นๆเรื่องเนี่ยเราจะเห็นเขาเนี่ยไปอยู่กับเคนจาคุอยู่นะครับจุดประสงค์ในการเข้าเกมคัดสรรนี่ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับก็คือตามตัวลูกพี่เขามานะครับตามสุคุนะมานั่นเองเขาเนี่ยได้เตรียมแผนกับสุคุนะไว้ก่อนหน้านี้แล้วในภาคอุบัติการชิบูย่านะครับเขาก็เลยเข้าเกมคัดสรรเนาะและความสามารถของอุราเมะก็คือพลังคำสาปของเขาเนี่ยจะเกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับสามารถแช่แข็งคนได้หรือว่าใช้ในการโจมตีได้แต่อาคมหรือเทคนิคโดยกำเนิดของอุราเมะเนี่ยจะยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ค่อยมีบทในการโชว์สักเท่าไหร่นะครับไว้มีข้อมูลเปิดเผยออกมามากเพียงพอเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีในโปรไฟล์ตัวละครอุราเมะนะครับส่วนคนที่1หรือว่าคนสุดท้ายเนี่ยก็คือเรียวเมนสุคุนะนะครับราชาคำสาปที่ได้มาจากยุคในสมัยอดีตนะโดยสุคุนะเนี่ยมาจากยุคในสมัยเฮอันนะครับแต่ก่อนที่เขาจะมาเป็นวัตถุคำสาปแบบนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นนักคุณไสยที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับตอนที่เขายังเป็นมนุษย์และในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งในยุคสมัยเฮอันเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อมาถึงวันที่เขาตายไปเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยก็ไม่เสื่อมสภาพเลยแม้แต่นิดเดียวเลยครับ ร่างกายของเขาเนี่ยก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับเคนจาคุเนี่ยก็เลยมาช่วยสุคุนะในการแบ่งวิญญาณของสุคุนะเนี่ยให้มาสถิตของนิ้วของสุคุนะถึง20นิ้วนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็น20นิ้วเนาะ และมันไม่สามารถที่จะทำลายได้เลยนะครับอาจารย์โกโจเนี่ยเคยทำลายให้ยูจิเห็นแล้วนะครับว่ามันไม่สามารถทำลายมันได้และนิ้วของสุคุนะทั้ง20เนี่ยก็ได้ถูกส่งต่อมาในยุคปัจจุบันและถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีดีในขณะที่ว่ายูจิเนี่ยมันเป็นไอ้ห้อยไอ้โหนเด็กนักเรียนจากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ได้มากินนิ้วของสุคุนะสุคุนะเนี่ยก็เลยได้คืนชีพมาด้วยความดีใจนะครับก็คือข้าจะฆ่าให้เรียบเลยนะสุคุนะมันจะเกิดอยู่แล้วนะครับแต่ดันโดนยูจิเนี่ยมาคุมกำเนิดซะก่อนนะครับจบเฮเลยงานนี้ครับสุคุนะเซ็งมากๆเลยนะครับจนในปัจจุบันเนี่ยสุคุนะเนี่ยเขาได้ย้ายภาชนะไปหาเมกุมิแล้วนะครับแล้วก็ได้ควบคุมสำเร็จเลยนะสามารถควบคุมเมกุมิได้ก็เท่ากับว่าสุคุนะเนี่ยเขาได้ฟื้นคืนชีพมาแล้วนะครับเอาสิอย่างนี้ค่อยร่าเริงหน่อยนะครับอาคมของสุคุนะเนี่ยก็จะเป็นประเภทของการผ่าการหั่นการเฉือนการเจือดอะไรก็ว่าไปนะครับและอาคมของสุคุนะเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่2ประเภทก็คือฮาชิและไคนะครับพลังฮาชิคือการใช้ในการโจมตีพวกนักคุณไสยหรือว่านักสาปแช่งหรือชิเกงามิหรือพวกวิญญาณคำสาปนะครับและความแรงของการฟังในพลังฮาชิเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพลังงานคำสาปของตัวสุคุนะนะครับและพลังไคของสุคุนะเนี่ยก็จะใช้ในการโจมตีใส่พวกวัตถุหรือว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือว่าคู่คนธรรมดาที่ไม่มีพลังงานคำสาปนะครับเช่นตึกราบ้านช่องในชิบูย่านั่นแหละที่เป็นตัวอย่างที่มันทำให้เราเห็นมาแล้วนะและการใช้งานของฮาชิเนี่ยจะใช้ผ่าทีเดียวเนี่ยก็คือตายห่าเลยนะครับแต่มันจะมีกรณีเลี่ยงอยู่บ้างนะครับตอนที่เมกุมิเนี่ยกดพลังของสุคุนะเอาไว้นะครับที่สุคุนะเนี่ยมันใช้ฮาชิเนี่ยใส่ยูจินะครับแต่มันไม่แรงเท่าที่ควรจะเป็นนะครับสุคุนะเนี่ยเขากะผ่าให้ยูจิเนี่ยแบ่งเป็น3ท่อนเลยนะครับเพราะยูจิเนี่ยมันไม่มีไสยเวทย้อนกลับในการฟื้นสภาพร่างกายของมันอยู่แล้ว แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยกลับไม่เป็นเท่าที่ควรนะครับยูจิเนี่ยแค่เป็นรอยตามร่างกายแค่นั้นเองและในการต่อสู้จริงเนี่ยซูนะเขาจะใช้พลังฮาชิในการต่อสู้จริงซะส่วนมากนะครับแต่จะใช้พลังไคมาแซมๆในตอนที่กลางอาณาเขตเท่านั้นนะครับก็คือกันบอดไว้คือถ้ามึงไม่โดนพลังฮาชิฟันเนี่ยมึงก็โดนพลังไคฟันอยู่ดีก็จะเป็นทำนองนั้นนะครับส่วนพลังควบคุมไฟของสุคุนะเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนและไม่รู้ใครเป็นคนเอามันเข้ามานะครับหรือว่ามันจะแอบยืมโจโกะมาใช้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่ามันไปเอามาจากไหนและไม่รู้ใครเอามันเข้ามานะครับก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ10คนที่ได้มาจากในยุคสมัยของอดีตนะครับที่ได้มาอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลามีค่ามานั่งดูกันจนถึงจุดๆนี้นะครับเวลาของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยนะครับแต่ก็ยังสละเวลามานั่งดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับการที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้วแถมการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือกดแชร์ออกไปเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับหรือจะเป็นการกด sub เนี่ยก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็จะเป็นการ support ช่องเราโดยที่ไม่ได้เสียตังค์สักกระแดงเดียวเลยนะครับหรือจะเป็นการ support ช่องเราอย่างระบบ Super Thanks นะครับที่จะเป็นการคอมเมนต์แล้วก็แนบทิปมาให้ช่องเราด้วยก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในเร็ววันนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ